สวัสดีจ้าพ้อกันกับน้องอุ้มอีกแล้วจ้ามื้อนี้น้องอุ้มอยู่อยู่ไสน่ะ
อยู่บ้านหนองกุงเผือกค่ะ
บ้านหนองกุงเผือกอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์แม่นบ่เหรอ
จ้า
อ่านะคะมื้อนี้อุ้มมาส่งมอบรถงามๆ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล พาดโตขายดีของเฮานะจ๊ะบรรยากาศก็ดีดี
จ้า
ให้ถามแน่ว่าซื้อรถ Ford กับน้องอุ้มนี่ซื้อง่ายบ่
ง่ายจ้า
บริการดีบ่ค่ะ
ดีค่ะ
ป๊าดคันมีห้าดาวให้พอสิบดาวบ่
ให้สิบดาว
<laughs> เล่นตามมุกทันนะคะก็คือคันผู้ใดอยากได้รถงามๆในช่วงโควิดนี่สามารถปรึกษานะจ๊ะอุ้มให้ออกออกให้คำปรึกษาฮอดบ้านซื้อรถบ่ยากเอกสารก็บ่ยุ่งยาก
ใช่ค่ะ
ติดตามเพจได้ที่เพจ
อุ้มค่ะ
<laughs> รถฟอร์ดขอนแก่น by น้องอุ้มเด้อจ้าเด้อนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ห้า สี่ หก หนึ่งใครอยากได้รถในช่วงโควิดนี่ บ้านเฮาเขตภาคอีสานมันไกลโลกอยู่ดอกจ้าน้ำป่าน้ำเขามันฮ้อนเนาะบ่ต้องย่านโควิด ผู้ใดบ่มีผลกระทบก็ทักมาไผมีผลกระทบก็ทักมาซื้อรถในช่วงนี้ก็ซื้อง่ายคือเก่าเนาะล่ะเนาะ
จ้า
อยากแนะนำบ่เพื่อแบบมีพี่น้องบ้านเฮาอยากได้รถว่าอุ้มบริการดีบ่แนะนำให้มาซื้อนำอุ้มบ่
แนะนำจ้า
อืมแนะนำว่าจั่งใด
อ่า อุ้มบริการดี ฟอร์ด ลองใส่หน้ากะสิซื้อมาลองใส่เบิง
ค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อนำอุ้มเนาะ
จ้า
บริการดี
แมนค่ะ
<laughs> โอเคค่ะกะสิไปแล้วเนาะผู้ใดฟังอีสานบ่รู้เรื่องก็ไปเบิ่งคลิปอื่นที่มันเป็นภาคไทยก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้อุ้มสิลาไปกับบรรยากาศดีๆกับรถงามๆภาพรถสวยๆอุ้มสิเอาไว้ถ่ายคลิปแล้วจ้ะใครอยากได้ก็ทักมาเนาะมื้อนี้อุ้มก็ได้เลยไปละจ้าสวัสดีค่ะ